พิสารสิทธิคุณ เจ้าคณะตำบลทับใต้ เจ้าวาดวัดห้วยมงคล ประธานฝ่ายสงฆ์ เข้าสู่พิธีครับผม เพื่อประกอบ พิธีเจิมเทียนชัย เทียนพุทธาภิเษกและเทียนมงคล ขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ
นะพระอาจารย์ไพโรจน์นะครับ วัดห้วยมงคลนะฮะตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ครับพระอาจารย์ไพโรจน์นะครับนะท่านเจ้าวาดท่านจะเมตตาจุดเทียนชัย ในพิธีนะพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด จัดสร้างโดย มูลนิธิน้ำ
ขณะนี้นะครับท่านเจ้าคุณพระพิสารสิทธิคุณ เจ้าคณะตำบลทับใต้ เจ้าวาดวัดห้วยมงคล นะครับ ได้ เจิมเทียนชัย เทียนพุทธาภิเษกและเทียนมงคล
ครับนะหลวงพ่อไพโรจน์นะครับณวัดห้วยมงคลตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านจุดเทียน
บัดนี้นะครับท่านเจ้าคุณพระพิสารสิทธิคุณเจ้าคณะตำบลทับใต้เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล
ชัยแล้วนะครับ
ประธานสงฆ์นะครับ ได้เจิมเทียนชัย เทียนพุทธาภิเษกและเทียนมงคลเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ต่อจากนี้นะครับท่านเจ้าคุณนะครับได้จุดเทียน นะครับ ด้านหน้าวัตถุมงคล หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล รุ่นมงคลคู่แผ่นดินปี 2567 ครับ
ครับนะรุ่นมงคลคู่แผ่นดินปี 2567 นะครับนะ
ลำดับต่อไปจากนี้หลังจากท่าน เจ้าคุณพระพิสารสิทธิคุณเจ้าคณะตำบลทับใต้เจ้าวาดวัดห้วยมงคล นะครับ เข้าสู่ที่นั่งแล้วนะครับผมก็จะได้ นะครับบอกขั้นตอนต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ผมขอเรียนเชิญ ท่านพลเอกธัญญาเกียรติสารประธานมูลนิธิน้ำเพื่อชีวิตและความมั่นคง เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขณะนี้ท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ครับหน้าพิธีพุทธเทวาภิเษกนะครับวัตถุมงคลหลวง ปู่ทวดนะครับที่มณฑลพิธีวัดห้วยมงคลตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้หลวงปู่สิงห์นะครับวัดเขาหวายบ้านค่ายระยองก็มาร่วมเสกด้วยนะครับ นะระยอง มีพระอาจารย์แคนะครับ สุรินทร์นะครับก็มาเสกด้วยนะครับ หลวงปู่ฝางนะครับ ก็มาเสกด้วยนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ อาจารย์เจ้าคณะตำบลหนองพลับเขต2เจ้าวาดวัดหนองใหญ่อ่วมดับเทียนชัย ก็กราบนิมนต์ครับ
นะ หลวงพ่อเกษมนะดับเทียนชัยฮะนะ
อาจารย์เจ้าคณะตำบลหนองพลับเขต2เจ้าวาดวัดหนองใหญ่อ่วมดับเทียนชัย ก็กราบนิมนต์ครับ
หลวงพ่อเกษมนะดับเทียนชัยฮะ
เชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังสัพพโร ควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิโตสัพพเวรมติกันโต ยถาทิโพ จานิพุโต
ครับหน้าเทียนชัยได้ถูกดับแล้วนะครับ
เทียนใจที่เรียบร้อย
บัดนี้นะครับท่านพระครูเกษมสุภาจารย์เจ้าคณะตำบลหนองพลับเขต2เจ้าอาวาสวัดหนองยายอ่วม ประธานตัดเทียนชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ต่อไปก็อาราธนาพระเถราจารย์ทุกรูปประพรมน้ำพุทธมนต์
ครับผม
ยันโต โพธิยาโมเลสักยานัง
ครับนะ พรมน้ำมนต์นะฮะแล้วโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ
วิชโยโหอิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสันมวุฒานังอาคัปปโตปมุนตติสุนัขตังสุมังคลังสุปาตังสุ
นิมนต์พระคุณเจ้าที่ติดตามครูบาอาจารย์ถือน้ำมนต์ถือขันน้ำมนต์ให้ครูบาอาจารย์ ทุกรูปนะครับที่นั่งปกอธิษฐานจิต ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ลงในวัตถุมงคล หลวงปู่ทวด วัดห้วยมงคลรุ่นมงคลคู่แผ่นดิน ปีพุทธศักราช 2567 ครับ
เตปะทากิเนกเปอุต อลาปะตังปะเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเสเชนรักขังพันธามิตาโส